สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ซัมกอซาง นะครับ ก็อีกสักประมาณอีกสองซัม ประมาณอีกสองซัมนะครับ ก็จะถึงใช่ไหมเพียงใจ
อีกสามค่ะ
สามแล้วครับ โอเค เป็นยังไงบ้างครับเหนื่อยไหม
เหลือประมาณ 2 โลกว่าๆเกือบ3 โลประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ ยังไหวอยู่ใช่ไหมครับ
อีกเยอะอยู่ เท้าไม่ไหวแล้วค่ะเจ็บเท้ามาก
เจ็บเท้าเหมือนกันครับเหมือนกัน
เล็บขบเล็บขบแน่ๆเจ็บชิบหาย
เล็บขบ แหมหมวยก็บอกเล็บขบใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีสิทธิ์ค่ะมีสิทธิ์
กินไปกี่ไม้แล้วครับ
วันนี้ไม้หนึ่งค่ะ
อ๋อ อันอื่นอย่างอื่นล่ะ เพียบ
ใช่
ไอติมก็กิน อันนี้ยังไหวอยู่ไหมครับ พูดอะไรหน่อยไหม
ได้นิดนึง
ได้อีกนิดนึง เหมือนจะเดินเร็ว เหมือนจะเดินเร็วกว่าเพื่อนเลย นะครับ
<laughs> รีบถึงครับ
รีบวิ่งไปไหนแหวะ
ย่านมันบ่ไหวก่อน
ไปถึงเชียงคานแล้วพิการเลย อ๋อเหรอเสาวรสเหรอ
สับปะรด
ยื้อเราไม่กินเสาวรส
เป็นอะไรเปรี้ยวๆมั้ง
มันสม มันกินเฉพาะไม่กินเฉพาะได้ป่าวะ
มันเอาออกแล้วมาใส่กับพริกเกลืออะไรก็อร่อยนะ
อ๋อเหรอ
อืม
ยังไงครับ คุณเตยกินไปกี่ไม้แล้วครับ อ๋อ อันนี้เป็นข้าวปิ้งเหรอ
ข้าวปิ้งค่ะ
ข้าวปิ้งอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
อ๋อ มันไส้อะไรอ่ะ
ไส้อะไรอ่ะไส้มัน
มันเหรอ โอ้ กินไข่ไปกี่ฟองแล้วครับ
กินไข่ไปสองฟองค่ะโดนแอนอันแย่งไปฟองหนึ่ง
วันนี้ ไม่ได้แย่งครับ แค่ขอ <laughs> นะครับ
Let's go.
โอเค เจอกันครับ บาย